คู่ของเจ้านั้นน่ะ ตัวเตี้ย คอสั้น ดำ ฟันเหยิน แล้วก็ปากหมา
นี่ระดา นี่เอี้ยว เฮ้ย คนหรือลิงวะน่ะ
แม่นมาก แล้วฉันควรจะแต่งงานกับเขาดีไหมคะ
อ่ะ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  คุณไม่คิดหรอคะว่า คุณคบกันสี่เดือนแล้วมั่นเลยเนี่ย มันจะเร็วเกินไป
เวลามันสำคัญนะ
แล้วคุณคิดว่าคุณแต่งงานเร็วเกินไปหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
เธอเห็นขอบฟ้านั้นไหม สักวันจะพาเธอไป บนทางที่มีบางทีก็หกล้มไม่เป็นไร แค่เธออยู่ข้างๆ
นี่ตัวฟังเขาอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ฟังอยู่
แล้วเมื่อกี้เขาว่ายังไงบ้าง
เก่าเธอทำให้เธอนั้นคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอนั้นกับฉันข้างๆก็ทำให้โลกนี้ นั้นสดใส สวยงามไปทุกอย่าง ก็เปลี่ยนให้ชีวิตฉันไม่เหมือนเก่าเธอทำให้เธอนั้นคือฉันสวยงาม ในวันที่เราเริ่มเดินทางแค่เพียงมีเธอนั้นกับฉัน